โอ้ยพี่น้องเอ๋ยงานนี้งานใหญ่งานโตถ้าโหนได้เปิดเปิดไม่จบ จะสงบก็อยู่ตอนที่ ที่หายกันเลยแล้วมึงเอ้ยงานนี้กูบอกเลยนะตอนเนี้ยใครจะไปมีเรื่องนะอย่าไปหาทำ มีปัญหาก็พูดที่เขาขาวสะอาดอะอย่าไปหาทำถ้าตัวเองยังไม่ขาวสะอาดพออย่าไปหาทำเตือนไว้เตือนไว้ได้ยินข่าวว่ารายต่อไปเนี่ยนะที่กำลังมีปัญหากับอะไรนะ เอ่อ คุณณวัฒน์ ใช่ไหมนะเออ บริษัทเสริมความงามอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะที่กำลังมีประเด็นกันอยู่เรื่องสนธิสัญญาของเด็กสองคนนะเออของคุณครูคนใหม่ อนาคตคุณครูน่ะสองคนกำลังจะมีประเด็นระวังนะถ้าไม่ออกมาขอโทษแนะนำเลยแนะนำเจ้าของบริษัทเจ้าของเอ่อศูนย์ความงามเลยนะให้รีบออกมาขอโทษนะถ้าคุณไม่ขอโทษ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ระวังคุณโดนขุดนะอย่าบอกว่า หนูรู้เท่าไม่ถึงการที่ทำไปมันไม่มีใครเขาไปเซ็นสัญญาย้อนหลังกันหรอกค่ะคุณหนู เออบอกแล้วอย่าเล่นกันระบบอย่าล้อเล่นกันระบบของพี่หนุ่มกรรชัยเด็กสองคนนี้เกิดมาจากไหนเกิดมาจากหนุ่มกรรชัยโหนกระแส อย่าหาล้อเล่นเห็นไหมนะล้อเล่นกันไปล้อเล่นกันมาเป็นยังไงเนี่ยงาน เขาแบบยาวขุดตั้งแต่ปีพศไหนที่เปิดบริษัท ลบลงไปแล้วแล้วก็มี มาประกาศออกสื่อว่าฉันมีเงินเป็นร้อยพันล้านทำบ้านเงินราคาสดซื้อบ้านให้แม่เงินราคาเงินสดซื้อของซื้อของซื้อของซื้อกระโปรงกระเป๋าสิบกว่าล้านยี่สิบกว่าล้านอุ้ยอันนี้ยี่สิบนี่ฉันพูดเองสิบกว่าล้านต่อใบนาฬิกาปาตรงปาเต้กูใส่แบบนี้จีตอนนี้นี่นี่เหรียญไม่กี่พันบาทพอจบอืมนะเออไปหาอะไรคนพวกนี้เรารู้อยู่อ่ะเขาเป็นนักธุรกิจเขาอะเล่น ของอสังหาเพื่อหลบหลีก อะไร หลบหลีกภาษีจ้าเออก็ไปสั่งของซื้อของจนหมดไงไม่เงินงบประมาณก็เลยปิดไม่ลงตัวขาดทุนบ้างนู่นนี่บ้างก็เลยไม่ต้องไปจ่ายภาษี เออให้ประชาชนตาดำๆที่สั่งซื้อของจ่ายไปเออไอประชาชนที่แบบรากหญ้านี่เงินเยอะจริงๆสั่งของเขาเป็นร้อยล้านพันล้านต่อปีเออไอคนที่มันได้เงินไปมันก็อู้ไปซื้ออสังหาเป็นพันล้าน อุ้ยตายนะฝากเตือนไว้นะไอ้ที่ออกมาทำคลิปไม่มีอะไรหรอกอยากเตือนอยากเตือนไอ้พวกที่ปากแจ๋วปากจัดเนี่ยนะระวังอย่าไปล้อเล่นกันระบบพี่หนุ่มกรรชัยเขาโหนกระแสนะกูบอกแล้วมึงไม่ข่าวจริงอย่าไป จบแยกย้ายไปหาสารแหน่ต่อค่ะบ๊ายบาย